ตอนนี้เราอยู่ที่ Nintendo Store Osaka นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ห้าง daimaruumeda shop เนี้ยมันจะอยู่ที่ชั้น 13 นะฮะ ซึ่งชั้น 13 เนี่ย นอกจาก Nintendo Store แล้วจะมี Capcom Store มี One Piece Store อยู่ด้วยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศกันละกันว่าของขายในร้านเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เราไป USJ มาแต่ว่ารู้สึก shop เนี้ยจะมีของที่หลากหลายแล้วก็น่าเล่น มากขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้น่ารักมากเลยเป็นกาน้ำชาที่เป็นรูปไข่ยอชชี่ อันนี้เป็นเกมสปลาทูนก็จะมีแบบของที่ระลึก เนี่ยทั้ง เสื้อผ้าหมอนกระเป๋า หมวก เพียบเลยสำหรับคนที่ชอบเกมของ Nintendo เนี่ยผมว่ามาที่นี่นี่ ละลายซับแน่นอนเนาะ อันนี้ส่วนของเกมที่ชื่อ Pikmin นะครับผมถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้ว่าเป็นการแบบบังคับแบบไอ้มนุษย์ต่างดาวให้ไปทำภารกิจอย่างเงี้ย อันนี้เสื้อแบบ นูนด้วยนะ สวยเลยอะ่ะ เป็นของที่นี่คุณภาพดีเลยนะ แล้วก็นี่เราเพิ่งมาช่วงแบบห้างเปิดนะครับ 11 โมงเช้าอ่ะยังไม่ 11 โมงเช้าเลย คนแน่นร้านแล้วอ่ะแสดงว่าคือนี่น่าจะเป็นจุดหมายหนึ่งเหมือนกันที่แบบคนจะต้องมาช้อปปิ้งกันสำหรับคนที่ชอบ Nintendo มาดูโซนนี้กันดีกว่า โซนนี้น่าจะเป็นมาริโอล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้ใครอยากได้กระเป๋า Travel Bag เนี่ยอันนี้ลายมาริโอนะ ที่เราตามหากันอยู่กระเป๋าเดินทางแบบนี้ อันนี้ 2,750 เยนนะฮะ เนี่ยเซ็ตเครื่องเดินทางที่เป็นแบบลายขวดมาริโอนี่ ขวดแบ่งอะดูสิน่ารักอะ เท่าไหร่อะ ดูไปก็ได้ 1,980 เยน คนนักเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะแบบมาซื้อที่นี่ได้ เฮ้ย อันนี้ก็ขายได้นี่จานกระดาษเลยนะ แค่ทำเป็นลาย อันนี้น่าจะเป็นที่รองจาน เนี่ยเซ็ตปาร์ตี้อ่ะที่จานกระดาษที่รองจานมาริโอ น่ารักดี แค่นี้ก็ขายได้ 1,430 เยนละ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าส่วนที่แบบเป็นของกินเป็นปาร์ตี้แบบนี้ฮะก็ ก็จะมาจัดเซตไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเกมไว้ดาวน์โหลดและอะไรละ อันนี้เสื้อประจำ store ก็จะเป็น character หลักๆของ Nintendo เลยนะ Mario Zelda Splatoon อะไรตรงนี้นะครับ Animal Crossing แบบนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น strap สำหรับคนอยากเก็บ เป็นที่ระลึกนะฮะ ไว้ห้อยมือถือไว้ห้อยของกระจุกกระจิกได้ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นของสุ่มนะเนี่ยต้องไปสุ่มกันเองว่าจะได้ตัวอะไร แล้วก็น่าจะมีแบบนี่ซื้อทั้งกล่องไปได้ ซื้อทั้งกล่องก็ จะได้ครบ ลายตามที่ต้องการ และสาย figure นี่เลยฮะ อันนี้ลิงก์จาก zelda ตัวละ 7,150 เยนนะ สวยเลยนะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากครับ 7,000 กว่าเยนก็ประมาณ 2,000 นะฮะ ประมาณนั้น เนี่ยมาริโอ สวยเลยอย่างดีเลยเนี่ย แต่ว่าถ้าใครเอากระเป๋าเดินทางมาไปเล็กอาจจะหอบกลับยากหน่อยนะ ต้องแบบหอบกลับดีๆ เพราะว่าอาจจะแตกหักเสียหายได้นะ ของสะสมมากมายเลยเกี่ยวกับมาริโอ คลิปนี้ผม นี่ไง มีโชว์ให้ดู แต่เป็นกล่องเป็น supermario 700 กว่าบาท มีน้ำตาลกับน้ำเงิน ลายเดียวกันป่ะลายเดียวกันแต่ว่า สองสี เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ฮะ อันนี้ ใครเป็นแฟนเกมเก่า น่าจำได้นี่เกี่ยวจากเกม Metroid นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นตุ๊กตาจาก Legend of Zelda ถ้าให้ดูเนี่ยเป็นจากภาค ล่าสุดของเขาเน่ะคือ Wind Waker นะฮะทำออกเป็นตุ๊กตามาขายเนี่ยมีทั้ง ตัวลิงก์ตัวเจ้าหญิง zelda อ่ะข้างล่างจะเป็นจากภาค ไม่ใช่ Wind Waker สิภาคล่าสุดแต่คือ Breath of the Wild แล้วข้างล่างเนี่ยเป็น Wind Waker ใครชอบ zelda เนี่ย ก็มีของมาให้เก็บเยอะอยู่เหมือนกัน นี่กระเป๋านี้น่ารักดีอ่ะกระเป๋าใส่ของกระจุกกระจิกแต่เป็นแบบเป็นกราฟิกของ zelda น่ารักมากเลยอ้าวซุ้มนี้ครับสำหรับแฟนๆมาริโอนะ ถ้าอยากเล่นตุ๊กตานะ อันนี้มา ครบแทบทุก character นี่มาริโอลุจินะครับ เจ้าหญิงพีชนะ หญิงเดซี่ อันนี้เสื้อยืดจาก Legend of Zelda เหมือนกันที่เนี่ยเขาทำกล่องบรรจุภัณฑ์น่ะ ให้เป็นเหมือนกล่องเกมที่เราเคยเล่นในสมัยเด็ก เพราะฉะนั้นใครที่คุ้นตากับของแบบนี้มันจะรู้สึกแบบ อยากได้ขึ้นมามากมากทันทีเลย แต่นี่เราแพ็คกระเป๋าไปแล้วอ่ะเราจะไปโตเกียวก็เลย รู้สึกจะซื้อของยากหน่อย แต่เดี๋ยวอาจจะดูไปสักชิ้นสองชิ้นที่ขนง่ายๆ แล้วใส่เป้ไปได้ครับผม เพราะอันเนี้ยซื้อไปก็ไม่กล้าใส่นะ เพราะกล่องมันสวยมากเลย อันนี้ก็ของที่ระลึกจาก supermario ล้วนๆ ก็ทำเป็นกิมมิคจากเกม เนี่ยจากแพ็กเกจกล่องเกมเลยก็ยังมาขายได้ น่าจะเป็นพวกกล่องใส่การ์ดเป็นแฟ้มสายเป็นอะไรแบบเนี้ย ใครชอบก็มาดูกันครับ นี่ด้านบนด้านบน ด้านบนเป็นเสื้อยืดsupermario ของภาค1กับภาค3นะ เนี่ยกล่องเขาก็ทำเป็นกล่องเหมือนเกม เหมือนกับพวก zelda กับเมทรอยที่ดูมาเมื่อกี้เลย นี่อันนี้แจ็คเก็ต hood เอา character เป็นเฉพาะมาริโอล้วนๆเลยครับ ที่เป็นแบบลายเส้นนำมาลงมาริโอในชุดต่างๆนะ อันนี้น่าจะครบเลยนะ เฮ้ยเสื้อลายนี้ก็น่ารัก เป็นมาริโอแรคคูน สีน้ำตาลเบอร์ L นี่ตัวละ 3,300 เยน ตัวนี้สวยนะ อันนี้มีสีแดง ไซส์ M ก็น่าจะมีทุกไซส์แหละ S M L หลักๆเลย เนี่ยมาริโอแรคคูนมาริโอรองเท้าบูทมาริโอเพนกวินในข้างล่างเป็นมาริโออะไรวะ เป็นมาริโอเสือเนาะละมุนดี เนี่ยตัว 3,200 เยนหมดเลย น่าเก็บทุกแบบเลยอะ เออสีสวย อาจจะต้องจัดแล้วแหละ สักตัวหนึ่ง อันนี้หอบง่าย หอบได้ เสื้อสีดีอ่ะ สีญี่ปุ่นเนี่ยไม่จัดนะ สวยทุกสีเลย แต่ว่าชอบน้ำตาลกับเขียวอะแล้วก็แดง อันนี้ก็เป็นเสื้อโลโก้ เราใส่แล้วพอดีนะประมาณนี้นะ L อ่ะ น่ารักเลย L L โดนครับ อ่ะ อันนี้ก็ข้างๆก็จะเป็นบวก ปากกงปากกาอะไรละ เนี่ยเคสโทรศัพท์มือถือ พูดง่ายว่ามีทุกอย่างครับที่เราใช้ชีวิตประจำวันอะไรเขาทำมาเป็นสินค้ากันหมดเลย เนี่ยอยู่แล้วก็ มีเพลงมาริโอหนึ่งขึ้นมาให้หายคิดถึง นี่ มีพวก ผ้าเช็ดมืออะไรด้วยเห็นไหม อ๋ออันนี้รู้ราคาแล้ว ถ้าเรากล่องสุ่มอ่ะเราอันหนึ่ง660 เยนแต่ถ้าเอาทั้งชุดนะมันก็ 5,940 เยนก็ได้9อัน ก็น่าเสี่ยงไปเล่นดูเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยน่าจะเป็นสแตรปแบบเนี้ยเนี่ย คล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ไม่ต้องเสี่ยง สามารถซื้อได้เลยแต่ก็จะเป็นแบบเป็นพินอีกแบบ เดี๋ยวอันนี้คือ อันเนี้ย เป็นแบบ controller หยอดกระจับปองอ่ะ แล้วก็มันมีทั้งหมด6แบบถ้าอยากจะต่อให้เป็นแบบ controller ให้ครบอ่ะก็ต้องหยอดให้ได้ครบ6แบบเพราะว่ามันแบ่งเป็น แบบ controller ของ Famicom กับ Super Famicom อ่ะแบ่งเป็น3ชิ้นต่อชิ้นใช่ไหมอันเนี้ยน่าเล่นอ่ะเดี๋ยวมา เรามาลองมาเล่นกันดูดีกว่าฮะ เรามีเงินพอไหม อันหนึ่ง500 เยนนะเดี๋ยวลองเล่นดู แล้วก็กด ได้เป็น Famicom มาน่าจะเป็นส่วนนี้ อ๋อไม่ใช่ได้เป็นส่วนกลางมาถ้าอยากจะหาให้ครบก็ต้องหยอดต่อ เดี๋ยวมาเล่นๆนะอันนี้เป็นตรงตัวกลางตัวนี้ไง ก็น่ารักดี หลอกเงินเราง่ายๆอย่างนี้เลย เป็นพวงกุญแจ Nintendo 9 ชิ้น ให้ไปสุ่มกันเองว่าใครจะได้อะไร โดนมานิดหน่อยเป็นของที่ระลึกก่อนจากโอซาก้าไปโตเกียวนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าไป Universal Japan อ่ะที่มีของของ Nintendo อ่ะ มันมีของหลากหลายใช่ไหมแต่มาที่เนี่ย มันยิ่งกว่าอีกครับแล้วก็ผมว่าของที่เนี่ยถ้าใครอยากจะเก็บของ Nintendo นะมาซื้อที่เนี่ยดีกว่าที่ Universal นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าของมันหลากหลายมากแล้วก็ครบครันมากแล้วร้านก็ใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นลองมาดูกันแล้วกันสำหรับแฟนๆไม่ว่าจะเป็นมาริโอ zelda เมโทรอยหรือตัวละครอื่นๆของมาริโอนะครับผม ก็เนี่ยครับรวมๆของNintendo Store Osaka นะครับผมอยู่ที่ห้าง daimaruumeda มาไม่ยากลองใครมาโอซาก้าแนะนำว่าถ้าชอบเกมของ Nintendo หรือชอบ ที่เป็น character ต่างๆเนี่ยต้องแวะมาดูชั้น 13 ของห้างนี้ครับเพราะว่านอกจาก Nintendo แล้วเนี่ย ยังจะมี Capcom Store ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกที่หนึ่งที่ Capcom Store นะครับผม ไป แล้วก็ข้างๆ Nintendo Store ครับอันนี้แยกออกมาต่างหากเลย จะมี Pokemon Center Osaka นี่เรายืนเลยอยู่กับปิกาจูเลย ปิกาจู อันนี้เป็นร้านแยกต่างหากเลยนะฮะเดินไปทางข้างๆ Nintendo Store เลย ก็จะเป็นสินค้า ของ โปเกมอนโดยเฉพาะ ข้างๆ Nintendo Store เลยอ่ะก็จะมี Capcom Store and Cafe Umeda อยู่นะฮะ อันเนี้ยแฟนเกม Capcom เนี่ย ถ้ารู้จัก Street Fighter Biohazard หรือ Resident Evil แล้วก็ Monster Hunter เนี่ย น่าจะรู้จักเกมค่ายนี้ดีฮะ ซึ่งร้านนี้ก็จะขายของที่ระลึกเนี่ยเกี่ยวกับเกมของ Capcom พวกนี้เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในร้านมีอะไรขายบ้าง แต่ว่าดูแล้วร้านน่าจะเล็กกว่ามา Nintendo พอสมควรเลยนะฮะ อาจจะมีของไม่เยอะเท่า อันนี้ Capcom Cafe เนี่ยเขาจะเน้นไปที่แมวเหมียวเนาะ นี่น่ารักอ่ะ แมวเหมียวอ่ะเฮ้ย <laughs> แมวเหมียวน่ารักอ่ะ อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเขาน่าจะเป็นคาเฟ่แมวนะในเนี้ย ใช่ไหมเขาเลยเอาแมวมาขายอ่ะ เนี่ยเขามีตัวอย่างด้วยอันนี้น่าจะเป็นส่วนของที่ของคาเฟ่ของ Capcom ฮะซึ่งตอนนี้น่าจะเป็นคาเฟ่แมว ถ้าใครอยากซื้อของที่ระลึกจากเกมของ Capcom ให้เดินมาฝั่งนี้ครับ เรามาเจอของใหญ่ก่อนเลยนี่ ดาบจากมอนฮัน นะฮะอันนี้เขาให้ถ่ายน่าเป็นพ็อปให้ถ่ายรูปได้นะ ซึ่ง แฟนๆเกมมอนฮันก็จะพบว่ามีของขายเนี่ยอยู่ เต็มเลยเหมือนกันนะครับกับด้านหน้าของ Capcom Store ตัวนี้นี่ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาจากมอนฮันนะครับอันนี้ก็ทำเป็นพิเศษแหละเพื่อขายที่ Capcom Store ที่นี่โดยเฉพาะ มาถึงซุ้มเกมโปรดของผมครับ Biohazard หรือ Resident Evil ฮะสินค้าก็จะมีเนี่ยที่โชว์เลยก็จะเป็นเสื้อแบบฮูดนะ ซึ่งอันนี้เป็นเสื้อจากเกมภาคล่าสุดเลยนะเป็นลายจากเกมภาค 8 เลย แล้วก็นอกจากเสื้อฮูดครับก็นี่ก็จะมีนี่แหละเข็มกลัดเสื้อยืด พวงกุญแจอะไรแบบเนี้ยมีกระเป๋า ใส่เศษเงิน กระเป๋าใส่เหรียญ มี figure ฮะยี่ห้อนี้ผมไม่เคยเห็นนะ อ๋อเป็นของ Prime One Studio Prime One เนี่ยนะเขาทำแบบ figure แนว Funko แนว POP มาเหมือนกัน ก็เป็น figure ตัวแบบทำเป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้สึกตัวละ 5,000 เยนนะลองมาดูกันได้ก็จะมีเนี่ย มี อันนี้พระเอกของเรา Leon S. Kennedy กำลังจะออกเกมภาค4รีเมคมาอยู่นะ แต่ถ้าใครชอบตัวร้ายๆหน่อยนี่ผมชอบตัวนี้น่ารักดีอันนี้เอามาทำให้น่ารักได้นะ Licker อันนี้ก็มาหาดูกันได้ที่เนี่ย Capcom Store Umeda นะครับผมที่ห้าง daimaru นี่แล้วก็ยังมีสินค้าแบบ สินค้าแปลกๆนะ เหมือนเครื่องหอมอ่ะ แต่ว่าเป็นเครื่องหอมจากเกม Biohazard แล้วก็มีอันนี้มันเป็น ทำเหมือนเป็นแบบยาแต่จริงๆแล้วเป็นขนมนะฮะเป็นลูกอม ส่วนสายนี่สายจริงจังให้ หันมาทางด้านนี้ก็จะมีพวกปืนอัดลม จากเกมนะฮะที่ตัวละครใช้เนี่ยขาย เนี่ย Samurai Edge เกอันนี้ด้ามนี้นี่คนรู้จักกันดีนะจากเกมนอกจากนั้นก็ทั่วๆไปครับทุกที่ต้องมีเลยคือเสื้อยืดลายต่างๆจากเกม ซึ่งตอนนี้เสื้อที่มีก็จะเป็นเสื้อจาก Resident Evil Village ได้เยอะหน่อยเพราะว่าเป็นภาคล่าสุดนะอันนี้ดูไม่ออกว่าลายอะไรเขาไม่ได้โชว์นะ ก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบเสื้อจากภาค Village หมดเลย เป็นตัวละครตัวร้าย4ตัวต่างๆแบบนี้นะฮะ ด้านนี้ใครชอบของน่ารักน่ารักก็มี character จากค่าย Capcom เนี่ยมาทำเป็น ตุ๊กตานะหมอนหนุนก็ได้เนี่ย ให้เลือกเก็บกัน ผมชอบสุดอันนี้เพราะว่าอันนี้คือ Rockman ตลกดี มาเป็นตัวมาเหมือนตัวอะไรกลมๆอ่ะแต่ว่าพอดูด้านหน้าจะเป็นแค่หัว Rockman นะฮะ เนี่ย Capcom Store ก็มีของประมาณเนี้ย นี่ตรงนี้ มีอีก shop หนึ่งเป็น Doraemon Future Department Store เดี๋ยวเราเข้าไปดูไวๆกันดีกว่าป่ะด้านหน้านี่มี doraemon ขนาด1:1ให้ถ่ายรูป มีหลายๆตัวเลยฮะนี่เดี๋ยวมายืนเทียบให้ดู doraemon นะฮะเราก็ใส่ไว้เหมือนโนบิตะเลยนะเนี่ยเหมือนคุณเป็นโนบิตะแล้วมายืนคู่กับ doraemon เลยถ้าใส่เสื้อสีดีมาก็ใช่เลยเนี่ย ฮะเดี๋ยวเข้าไปดู store กันเร็วๆดีกว่า ร้านอื่นจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับผมจะมี Nintendo ที่ใหญ่ที่สุดแต่ก็พอมาดูกันเพลินๆได้เพราะว่ามันอยู่ชั้นเดียวกันมัน เดินเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ได้เลย เหมือนกันก็เนี่ย ทุกอย่างนะที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะมันสามารถเอามาทำสินค้าได้หมดเลยของญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้เสื้อสี เสื้อหนาวน่ารักดี นี่น่ารักดี
อันนี้น่าซื้อมากเลยครับ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นฮะ รูปหัว doraemon ครับ มีหลากหลายอารมณ์ให้เลือกเลยครับผม
นี่ doraemon ที่ชอบกินโดรายากิใช่ไหมนี่โดรายากิของ doraemon เลย ได้มาอีกแล้ว อันนี้เป็นแม่เหล็ก ติดตู้เย็นเป็นรูปหน้า doraemon
นอกจากนี้ที่นี่ยังมี onepiecemugiwarastore อยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมต้องรีบเดินทางจากโอซาก้าเนี่ยเข้าโตเกียวแล้ว เวลาจึงไม่เหลือครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูกันได้แค่เล็กน้อยนะครับ ครับยังไงถ้าใครมีโอกาสเนี่ยก็มาดูกันเองดีกว่านะฮะ มาได้ที่ห้าง daimaruumeda นะครับผม ตัวห้างเนี่ยอยู่ติดกับสถานี osakastation เลย มาถึงรับรองว่าเจอกันอย่างแน่นอนครับผม สำหรับทริปญี่ปุ่นนี่เรายังไม่จบนะครับ เอาเป็นว่าใครอยากดูว่าเราไปไหนกันต่อ ก็ติดตามได้ที่ช่อง powerupchannel ของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันมา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ